แต่ถ้าตอบคำถามว่า ในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้นจะขายหุ้นเลยไหม ก็เนื่องจากพี่ลงทุนมานานก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวเอง bias ป่ะนะน้องๆอาจจะมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็ได้ พี่ก็ยังเชื่อว่าด้วยการที่เขามีตัว Data อยู่แล้ว at the end ใน medium long term อ่ะพี่เชื่อโดยส่วนตัวว่าโมเดลอ่ะมันจะใกล้ๆกันแหละ มันคงทำได้เหมือนกันแหละ
อืม
แล้วแต่อยู่ที่ใครมี Data มากกว่า อย่างที่วันนั้นเราคุยกันเนอะว่า
อา
ไอ้ Sora มัน gen รูปทำ gen วิดีโอได้นะจาก prompt อะพี่ก็เชื่อว่าอ้าว YouTube มันก็เฮ้ยต่อไปทางด้าน
อืม
Creator มันอาจจะ gen โอ้โฮ gen ได้ง่ายมากขึ้นเนอะสร้างเป็นวิดีโอสร้างอะไรมากมาย สุดท้ายแล้วมันก็ต้องวิ่งเข้าหาแพลตฟอร์ม ซึ่ง YouTube ก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งถ้าถามว่า TikTok จะเข้ามาแย่งแชร์ไหมก็คิดว่าก็น่าจะยังไม่ได้แบบทำให้ธุรกิจมันเจ๊งอะก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มหลักที่ creator ทั่วโลกใช้ตัว Gen AI มา create วิดีโอแล้วก็มาโพสต์บนแพลตฟอร์มนี้สุดท้ายแล้วถ้าตัว Gen AI ไม่ว่าจะสารพัดตัวจะเรียกข้อมูลเอ่อไอ้พวกวิดีโอเหล่านี้มาทำเอ่อสรุปหรือทำอะไรพวกเนี้ย Google ก็ยังมีความได้เปรียบในส่วนของการที่เขาเป็นเจ้าของ Data อยู่ ซึ่งจุดเนี้ยพี่ก็ยังคิดว่าก็ยังอยากที่จะเอ่อลองดูลองอีกสักพักหนึ่งแต่ถามว่าจุดไหนที่คิดว่ามันต้องต้องขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เอ่อพี่มองว่าตอนเนี้ยนักลงทุนให้ให้ให้ความสำคัญที่ Search มากๆเลยพี่ดูที่ตัวเลข Search อะแต่ล่าสุดอะ
อืม
Market Share Search เท่าที่ฟังมาล่าสุดมันจะประมาณเก้าสิบต้นๆยังไม่ได้แบบลดลงไปเยอะมากพี่ติดตามตัวเลขนี้ไว้เป็นหลักๆเลยคิดว่าถ้ามันแบบมันไป search ผ่านพวก Copilot ไป Bing มากขึ้นหรือว่าไป Perplexity ไป tool อื่นๆมากขึ้นแล้วทำให้ Market Share มันลดลงไปเหลือสักแปดสิบหก แปดสิบห้าแนวนี้เป็น downtrend ตรงนั้นแหละคิดว่ามันก็อาจจะเป็น bread and butter ที่โดน take market share ไปอันนั้นแหละคือจุดอาจจะเป็นจุดตายเลยที่คิดว่านักลงทุนอาจจะต้องกลับมาพิจารณาแล้วว่า
อืม
Data อย่างเดียวไม่ใช่ละมันอาจจะมีมิติอื่นด้วยโดยเฉพาะการที่เขาเป็นเอ่อความสามารถในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เหนือกว่าประมาณนี้ครับ
อืม